1นะเริ่มค้นเริ่มต้น เริ่มต้น
ถูกแล้ว
สวัสดีครับผม สวัสดีอีกครั้งนะครับ กลับมาพบกับช่อง CodeMeng นะครับผม วันนี้นะฮะอยู่กับผมนะฮะชิเหมือนเดิมนะครับผม จาก EP กันก่อนนะฮะถ้าใครได้ติดตามนะช่องเรานะครับใน EP ที่ 40 นะ เราได้จบเรื่องของการวิเคราะห์เวลานะฮะโดยการผ่านสัญลักษณ์ Big O ไปแล้วเนาะ และในคราวนี้เนี่ยเราก็กลับมาสู่เรื่องของ Array นะฮะ Array แล้วเราก็ยังอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้ Array นะ และในหัวข้อของวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของนะครับ Linear Search and Binary Search นะ แต่จริงๆคลิปนี้เนี่ยถ้าดูตาม ชื่อคลิปนะครับก็จะคือเป็น Linear Search แค่เรื่องเดียวนะครับ ส่วน Binary Search เอาไว้ทีหลังนะ อ่ะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับผม ก่อนจะพูดถึง Linear Search หรือว่า Search อะไรก็ตามแต่เนี่ยเราต้องรู้จักตัวตรงกลางหรือว่าที่มาของมันก่อนนะครับ ก็คือตัวเนี้ย Search Algorithm นะ Search Algorithm เนี่ยถ้าถามว่าแปลตรงตัวก็คือ Algorithm การค้นหาใช่ไหม แล้วถามว่ามันคืออะไรนะครับ มันเป็นคำกลางๆนะที่เอาไว้เป็นตัวแทนนะฮะของอัลกอริทึมสำหรับแก้ปัญหาการค้นทั้งหมดเลยนะ โดยเข้าปัญหาการค้นนี่มันก็มีหลายแบบนะที่เราพอจะนึกออกก็เป็น Google Search อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอเคยคุ้นเคยกันนะครับ โดยผมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 การค้นหาด้วยกัน 2 อันนี้เป็น 2 อันที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะก็เลยแยกเป็น 2 จักรวาล จักรวาลแรกก็คือว่าเราจะไปค้นหากันที่ โครงสร้างข้อมูลนะก็คือเรามีโครงสร้างข้อมูลมาตุ้มก้อนหนึ่งนะจะเป็นอะไรก็ได้ เราก็จะไปค้นหาในโครงสร้างข้อมูลเนี้ยว่ามีสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่า โอเคนะนี่คืออันแรกค้นหาจากโครงสร้างข้อมูล อีกอันหนึ่งก็คือค้นหาจากการคำนวณปริภูมิสถานะอะไรบางอย่างนะครับ ตามแต่ปัญหาไปนะ อ่ะเรามาดูกันทีละเรื่องกันเลย ก็คือ ค้นหาจากโครงสร้างข้อมูลเนี่ย มันก็มีโครงสร้างข้อมูลหลายแบบนะ แบบแรกก็คือแบบเชิงเส้นนะภาษาอังกฤษก็คือใช้คำว่า linear data structure นะครับ ซึ่งก็เป็นแบบที่เราเคยเรียนกันมาแล้วคือ array นั่นเอง นี่คือตัวอย่างนะว่ามี array นะครับที่เราเคยเรียนกันมา เดี๋ยวอนาคตก็จะมีพวก list พวกอะไรอีก stack queue นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือแบบไม่เชิงเส้นนะ เป็น non linear data structure ถ้าจะพูดให้น่ารักก็คือเป็นแบบ non linear data structure นะฮะ เป็น non เบาๆนะ ตัวอัลกอริทึมที่เกี่ยวข้องกับแต่ละอย่างมีอะไรบ้างนะ อย่างเช่นถ้าเป็นเชิงเส้นเนี่ยอัลกอริทึมที่เราจะเรียนกันก็คือ linear search กับ binary search และจริงๆมันก็จะมีอื่นอีกนะฮะ มีอย่างอื่นอีก แล้วก็ตัวของไม่เชิงเส้นหรือว่า non linear เนี่ยก็จะมี แล้วแต่ว่า ไอ้ non linear น่ะเป็นอะไรนะครับ เช่นถ้าเป็นกราฟเนี่ยก็จะใช้พวก DFS BFS นะครับ ย่อมาจาก Depth First Search Breadth First Search นะ ถ้าเป็นพวก tree นะครับก็จะใช้ DSU นะ ย่อมาจาก Disjoint Set Union ซึ่งเนี้ยไม่ต้องไปรีบสนใจก็ได้ รู้ไว้ก่อนว่ามันมีนะที่มันเกี่ยวกับการค้นในเชิงข้อมูลที่ไม่เชิงเส้นนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้มาดูที่การค้นหาตามสถานะของปริภูมินะ ตัวนี้เนี่ยมันก็แบ่งออกเป็นกลุ่มๆนะอันนี้จะขอแบ่งเป็นกลุ่มๆให้ดูก่อน กลุ่มที่จะแบ่งให้ดูก็คือนี่ครับ นี่กลุ่มปัญหาง่าย กลุ่มปัญหายาก กลุ่มปัญหาที่คิดว่ายาก แล้วก็กลุ่มปัญหาไม่ต่อเนื่อง กลุ่มปัญหาต่อเนื่อง และจะมีอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งตรงนี้มันแล้วแต่ปัญหาจริงๆเลยว่าปัญหานั้นคืออะไร ฉะนั้นเราไม่ได้เรียนในวิชาภาษา C เฉยๆแน่นอน เราจะต้องไปเรียนผนวกกับวิชาอัลกอริทึม วิชาAI วิชา Network อะไรต่างๆนะ เพื่อจะได้หาอัลกอในแต่ละปัญหาที่เหมาะสมนะ แต่รู้ว่าโอเคมันมีแหละที่อัลกอที่นอกเหนือจากที่เรารู้จักกันมา แต่ที่เราจะสนใจในภาษา C ตอนนี้เนี่ย เราสนใจที่นี่ Linear Search กับ Binary Search นะครับผม โอเคนะ มาดูที่อย่างแรกนะ ก็คือคลิปนี้แหละ คลิปเดียวนะครับ เรื่องของ Linear Search นะครับ Linear Search เนี่ยแปลเป็นไทยก็คือการค้นเชิงเส้นเนาะ มันคืออะไรนะ มันก็คืออัลกอริทึมที่อยู่ในกลุ่มของการค้นหาแบบตามลำดับนะครับอัลกอริทึมในกลุ่มการค้นหาแบบตามลำดับมันมีหลายแบบนะ ไอ้ Linear Search ก็เป็นแค่ส่วนย่อยๆในนั้นเท่านั้นเอง ภาษาอังกฤษก็คือใช้คำว่า sequential search นะครับผม คือแรงบันดาลใจเนี่ยมันมาจากปัญหาที่ว่านะครับ สมมติเรามีเลข x บางอย่างนะ เลขจำนวนเต็ม x บางอย่าง แล้วก็มี array ของจำนวนเต็มมาให้อันหนึ่งนะ สมมติว่า array นี้ชื่อว่า a ซึ่งมีสมาชิก n ตัวนะ n นี่เป็นจำนวนเต็มบวก จงหาซิว่า x เนี่ยมันอยู่ที่ index ใดนะฮะของ array a ถ้าไม่มีก็ตอบ-1ไป ถ้าเรานึกย้อนไปถึงคลิปเก่าๆที่เราเคยดูมานะ ตอน EP ที่ 29 นะครับ โดยประมาณนะ ก็คือการเข้าใช้งาน array เนี่ย เราก็จะพบว่าเนี่ยมันมีตัวอย่างอันหนึ่ง ตัวอย่างที่ 4.5 เป็นตัวอย่างในการค้นข้อมูลบางอย่างใน array เนาะ แต่ตอนนั้นนะตอบแค่ว่ามีหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ตอบว่าอยู่ที่ index ไหนนะ ก็ถ้าหยิบโค้ดเนี่ยมาประยุกต์ เราก็สามารถประยุกต์ได้ ก็วิธีประยุกต์เนาะจากโจทย์แต่เมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้คือตัวอย่างมันใช้ a เล็ก เดี๋ยวขอใช้เมาส์ไปหนึ่ง ทุกคนเห็นเมาส์ไหมเห็นนะครับ ก็จากตัวอย่างนะผม เราจะเปลี่ยนตัว a เล็กนี่นะให้เป็น a พิมพ์ใหญ่นะA พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ตัวไฟล์เนี่ยเราจะเปลี่ยนให้เป็นตัว x นะครับเพื่อให้เข้ากับโจทย์ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่อีกบรรทัดหนึ่งนะ เพื่อจะทำการหาว่า array เนี่ยมีขนาดกี่ตัวนะ โดยผ่านการใช้สูตรนี้ เอาไซส์นะฮะของ a หารด้วยไซส์ของ int นะครับผม จะได้มาซึ่งจำนวนสมาชิกของ a นั่นเองนะ สูตรนี้เราเคยพูดกันไปแล้วนะ ใน EP กันก่อนเพื่อความง่ายตัว printf กับ scanf เนี่ยจะขอไม่เขียนแล้วกันนะ เขียนไปแค่ว่าให้ x เท่ากับเลขบางอย่างไปเลย แล้วก็ตัว found เนี่ยเดิมทีมันเป็น boolean เนาะที่จะเก็บว่ามีหรือไม่มี ก็ในโจทย์นี้ต้องการเป็น index ฉะนั้นก็จะเปลี่ยนจาก boolean เนี่ยให้กลายเป็น integer แทน ซึ่งตอนแรกก็มีค่าเริ่มต้นเป็น-1นะทำไมต้องเป็น-1ดูไปก่อน ดูไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะ ทีนี้พอเรา found เป็น-1ปุ๊บเนี่ย เราก็จะทำการวน loop นะครับผม วน loop เนี่ย เดิมทีเราบอกว่า6รอบใช่ไหมตอนนี้ไม่เอาละ เราจะลบตัวเงื่อนไขข้างหลังออกไปก่อน แล้วก็เปลี่ยนจาก 6 ให้กลายเป็น n นะ นี่คือการวน loop n รอบตามสมาชิกที่มีอยู่ใน array เนาะแปลว่าเราสามารถเพิ่มสมาชิก array เนี่ยขึ้นได้เรื่อยๆเลยนะ เสร็จแล้วในแต่ละครั้งที่เราดูเนี่ยว่า เอ้ย a ที่ i เนี่ยมันตรงกับเลขที่เราต้องการค้นหรือเปล่านะ สมาชิกแต่ละตัวของ array ตรงกับที่ต้องการค้นหรือเปล่า ถ้าตรงเนี่ยก็ทำการ save index นั้นไว้นะ save ก็คือบันทึก index นั้นไว้ว่าให้เท่ากับ index i นั่นเองเนาะซึ่งหลักการของ linear search เนี่ยถ้าเราเจออะไรแล้วเนี่ยอย่าไปค้นต่อนะคือเจอแล้วก็จบก็ควรจะเพิ่มบรรทัดใหม่นิดนึงแล้วก็ทำการใส่ break ให้มันไปเนาะแบบเจอปุ๊บก็ออกจาก loop ไปเลยไม่ต้องไปค้นต่อ ทีนี้พอเราทำ loop ตัวนี้จบแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูว่าผลลัพธ์จากการทำ loop เนี่ยเป็นอะไรบ้างนะผลลัพธ์ก็มีแค่เจอกับไม่เจอใช่ไหมถ้ามันเจอเนี่ยแปลว่าเดิมเนี่ยมันมีค่าเริ่มต้นเป็น-1แล้วมันเจอแปลว่ามันก็เปลี่ยนจาก-1เป็นเลขอะไรไม่รู้ใช่ไหมอยู่ในช่วงจะอยู่ในช่วง0ถึง เกือบ n เนาะฉะนั้นก็เช็คว่าใครว่าเออเนี่ย found เนี่ยมันไม่เท่ากับ-1นะ แปลว่ามันเจอใช่ไหมถ้ามันเจอเนี่ยก็ปริ้นไปนะว่าเออเจอที่ index อะไร ส่วนถ้า else ก็คือมันเท่ากับ-1นะถ้ามันเท่ากับ-1ก็คือเป็นค่าเริ่มต้นเอง ก็ปริ้นว่า-1นั่นเอง ซึ่งก็คือ print found เหมือนเดิมนะสังเกตว่าเออทั้ง if ทั้ง else เนี่ยมันมีคำสั่งเดียวกันเลยคือ found print found คู่ ฉะนั้นจะใช้อันไหนก็ได้ ฉะนั้นก็คือย่อแค่เหลือแค่คำสั่งเดียว คือ print found จบนี่ก็คือเป็นเอากจากตัวอย่างก่อนๆการเข้าถึง array มาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับโจทย์ linear search นะฮะอ่ะมาสรุปภาพรวมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็คือว่ามันมีการทำงานยังไงนะ linear search เนี่ยก็คือว่า1นะเริ่มค้นเริ่มต้น เริ่มต้น
ถูกแล้ว
นะฮะให้ค้นนะจากตัวซ้ายสุดของ array เนาะก็คือให้ i เริ่มจาก 0 วิ่งไปเรื่อยเองจริงๆจะเริ่มจากขวาก็ได้นะ แต่ขอเอาสักทางหนึ่งแล้วกันนะเอาซ้ายสุด array จากนั้นนะฮะจะทำการเนี่ยเปรียบเทียบนะตัวที่ต้องการค้นหรือตัว x เนี่ยแบบตัวต่อตัวเลยกับแต่ละสมาชิกใน array นะครับแต่ละสมาชิกก็คือตัวเนี่ย a bucket i ว่าถ้ามันเจอเนี่ยก็แสดงว่าเออ นี่แหละเราเจอคำตอบแล้วก็เก็บคำตอบไว้ที่ found i แล้วก็ ออกจาก loop ไปเนาะตอบจบ แต่ถ้ามันไม่เจอเนี่ยแสดงว่ามันค้นมาละค้นมาทั้ง n ตัวเลย แล้ว if เนี่ยเป็นเท็จมาเลยเนาะให้ผลเป็น false มาเลย ก็คือไม่เข้า if นั่นเอง พอไม่เข้า if ตัว found ก็ยังมีค่าเป็น-1เท่าเดิม ก็ให้ตอบ-1จบเนาะอันนี้ก็คือเป็น คอนเซปต์หลักๆนะของ linear search ทีนี้มาตัวอย่างหนึ่งฮะจากตัวอย่างเลยนะ ถ้าเราให้ x เป็น 52 เนาะ x เป็น 52 แล้วเราเอาไปค้นใน array ซึ่งมีหน้าตาแบบนี้นี่ 6 ตัว 1 5 8 14เรื่อยๆไปเรื่อย แล้วเรามันค้นก็ค้นจากซ้ายมือก่อน ว่าเอ้ยตัวเนี่ยตำแหน่งที่0เนี่ยมันใช่เลข52หรือเปล่าไม่ใช่ ก็ค้นต่อตำแหน่งที่1เนี่ยใช่เลข52หรือเปล่าไม่ใช่ก็ค้นต่อไปดูต่อเรื่อยๆเงี้ยจนถึงตัวที่มันเจอ พอมันเจอปุ๊บมันก็ break ออกจาก loop แล้วก็เก็บเนาะตัวที่มันเจอว่าเออนี่ไง index ที่ 3 คือคำตอบ ก็ให้ found เท่ากับ 3 แล้วก็ break ออกไปแล้วก็เป็น3นั่นเอง ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนนะเปลี่ยนจาก x เนี่ยเมื่อกี้เป็น52ใช่ไหมเปลี่ยนเป็น1เปลี่ยนเป็น 1 แล้วก็ค้นเหมือนเดิม จะพบว่าเนี่ยครับมันเจอตั้งแต่ตัวแรกเลยใช่ไหม ในกรณีอย่างเนี้ยเออเราจะสรุปว่านี่แหละคือวิธีคือกรณีที่มันจะทำงานเร็วที่สุด เพื่อจะปริ้นว่าไอ้ไงเจอตัวแรกเลยปริ้นศูนย์ออกมา ลักษณะนี้เขาเรียกว่า base case เออไม่ใช่ base case best case นะ คือกรณีที่ไวที่สุดว่าอัลกอเนี่ยจะทำงานได้เร็วสุดเท่าไหร่ ก็เนี่ยเร็วสุดก็คือ O1 เจอตัวแรกทำงานจบเลยนี่เองแก๊ปให้เราลองเปลี่ยนนะเคสให้ x เป็น 6 นะ x เป็น 6 ดู แล้วก็เอาไปค้นใน array เดิมนะจะพบว่าเฮ้ยมันไม่มี 6 ใช่ไหมถ้าเรามองด้วยตาเปล่า มันไม่มี 6 ใน array เลย แต่สิ่งที่ computer ทำคือ computer ทำการเปรียบเทียบตัวต่อตัวนะครับตัวต่อตัวตัวตัวไปเรื่อยๆเลย จนมันออกจาก loop ใช่ไหมก็ยังไม่เจอเลย ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็จะพิมพ์ว่า-1เพื่อบอกว่าไม่เจอนั่นเอง ลักษณะนี้เขาเรียกว่าเป็นกรณีที่มันทำงานช้าที่สุดเลย กว่าจะรู้ว่ามันไม่มีเนี่ย มันต้องวนดูทุกตัวนะ ดูทุกตัว ลักษณะนี้เรียกว่า worst case นะครับ ก็คือกรณีที่เลวร้ายสุดช้าที่สุดนั่นเอง ซึ่งจะทำงานเป็น ON ก็สรุปนะฮะจากภาพรวมทั้งหมดนะ linear search คืออะไร มันก็คือเป็นอัลกอริทึมเนาะที่ค้นหาตามลำดับนะ sequential search โดยจะมีความซับซ้อนด้านเวลาเนี่ย ON ในกรณีที่ทำงานช้าที่สุด และจะมีความซับซ้อนด้านเวลาเป็น O1 ในกรณีทำงานเร็วที่สุดนะฮะ และก็จะมีความซับซ้อนด้านพื้นที่เนี่ยเป็น O1 ก็คือไม่ว่า n จะเพิ่มมาเท่าไหร่ แต่พื้นที่ที่ใช้ก็ยังคงเท่าเดิมนะ ก็มีการใช้พื้นที่แบบคงที่นั่นเองนะ ก็จบนี่คือเนื้อหาสาระสำคัญของ Linear Search นะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ที่มีคน donate เข้ามานะ ซึ่งก็ไม่มีนะครับไม่มีเหมือนเดิมสำหรับท่านที่อยากจะให้ช่องนี้นะครับมีการจะทำคลิปความรู้เป็นต่อไป สามารถสนับสนุนเราผ่านทาง PromptPay นะฮะตาม description ด้านล่างนะครับผม และจะเป็นการดีมากหากเราได้ทราบชื่อและนามปากกาของท่านนะครับเพื่อจะได้ขอบคุณ ด้วยท่านสามารถแจ้งนามวันเวลาแล้วก็ยอดสนับสนุนผ่านทางลิงก์ hiding.cc/donate นะครับผม หวังว่าช่องเล็กนี้จะเป็นประกายหนึ่งเพื่อพัฒนาความรู้ทาง computer science ให้ทุกคนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกับเรื่องของ binary search นะครับผม เป็นยังไงติดตามกันในคราวหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ